ผมวางหมู่บ้าน
ผมวางหมู่บ้านนะครับ เพชรบางบอน เราจะเรียน
ใช่แต่เกี่ยวว่าแล้วมันเหนียวเหนียวอีหลีดิ
โอ้โห เต็มหูเลยครับ โอ้โห
เสีย
เดี๋ยวปากแตกถ้าปากไว้
เสียไป เสีย เสีย เฮ้ย ป่าผม
ประมาทตีตา
เจ้าไห้ยังเอา
ประมาทตีตา
ใส่รถ ลงนวมครับลงนวม
นี่ครับน้ำมวยจีนครับมีน้ำมวยจีนครับ เฉินเท้าหนานครับ
เฉินเท้าหนาน
ครับผม ครับผม เวลา เพชรสมานก่อนนะครับเพชรสมานก่อนแล้วก็ ต่อไปเป็นแสงมณีนะครับ เอกเวลา เฮ้ยเอก ใส่ร่วมเป็นแสงมณีเนี่ย สี่ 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 ใช่ป่ะ สี่พังหนึ่ง สวัสดีนะครับ ซ้อมดี ซ้อมดีซีดีนะครับ เพชรสมานกับเพชรบางบอนนะครับวันนี้ลงนวม ผมก็โรคซึมเศร้านะครับ ครับ ครับมองแววด้วยนะครับคนเสื้อสีชมพูครับเราจะต่อยสากลได้หรือเปล่านะครับ ป๋าแดงนะครับ ดูนะครับเอาครับ เริ่มแล้วนะครับ เพชรบางบอนกับเพชรสมานนะครับ คนละ3 ยกนะครับคนละ3 ยก อันนี้ก็ มาแล้วครับแสงมณีนะครับ เฮ้ย ผูกนวมนี่ อยากชกกับพี่แสงมีเดิมพันสัก200เพชรสมานนะครับ เพชรสมานโอ้โหเฮ้ยเบาดิ ขอมอื้อดิอื้อ สมานนะครับ เพชรสมานบอกอยู่ได้นะครับ ยก4ครับผม4 นาที ผ่านไปแล้วนะครับก็ เตรียมไปนะครับเตรียมครับ แก้วเมียนี่ไพ่นี่ไพ่นี่ไพ่
เรียกฉันน้ำมัน
ปอซิ่ง
มัน
ของใครอ่ะ
แสงมณีอ่ะ
อืม
ผมนี่คนอันนี้โคตรแข็ง ขอยกต่อไปมึง ไป เนี่ย ปั๊บ ปัก โอ้โหร่วงปักวิ่งวิ่งเลยร้อย หาด้วยกันไม่ใช่ ใส่กับ ใส่อ่ำ ใส่อ่ำ
ขึ้นมารอเลยนะครับแสงวันนี้ก็ขึ้นมารอแล้วนะครับ เข้าไปเข้าไปเข้าไปไหน ตรงนี้ขึ้นมารอแล้วนะครับ ดูเรากองเชียร์นะครับเอกลักษณ์ครับเอกลักษณ์นี่เชียร์อย่างเดียวนะครับเอกลักษณ์ อย่างเดียวนะครับโดนไม่โดนไม่รู้ครับเอกลักษณ์ ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่เพชรโกศลครับเพชรบางบอนครับเพชรบางบอนเพชรสมานครับ คนลงนวมเพชรสมานครับผม ไม่ใช่เพชรโกศลครับ เร่งเร็วเร่งเร็ว เร็วเร็วเร็วให้น้ำ เร่งแล้วเร่งเร็ว เร็ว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  เอาละครับโอ้โหแลกกันแล้วครับชุดนี้ แลกกันแล้วครับชุดนี้ โอ้โหมาล่อครับ ต่อไปเอ้ยนวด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 เข้ามุม ต่อไปจะเป็นแสงนะครับ ต่อไปจะเป็นแสงนะครับ แสงก็ ให้ติดทีมชาตินะครับ
คนบอกคน
107อันนี้ก็จะเป็นแสงแล้วนะครับ เอาเตรียมตัวเตรียมตัว
ตัวนี้บ่คือตัวบางหันดอกตัวหันมันก้ม ตัวนี้ลงเนงลงเนง นะระวังนะเขามีงาน
10 วิ10 วิ
ไม่มีมวย ลงไปเถอะ
เริ่ม เอาละครับบวกกันแล้วครับ
บอลน้อยหลายได้บอลไอ้น้อยหลายเนี่ย ก็น้ำ สองคนลูกหนึ่งเลยไอ้เขาร่างกายเบิ่งมาก บอยทีว่าทีได้บอยไอ้ผู้น้อย
1,000 1,000 เออ
ต่อยก่อนนะครับวันแรก
มาแล้วครับ
ไก่จิ้ม
เดี๋ยวนี้ลุงเลยหรอ นี่เรื่อย ขนาดพลังที่สำคัญ ว่างเปิดหลายดา
ไปครับไปครับลงมาแล้วครับ
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยว ปตีนออกหน่อยก็ไหล ตัดล่างตัดบน
ครับ ตัดด้วยบอลตัดด้วยตัดด้วย ตัดด้วย
ตัดน้ำ
ตัดตัดตัดเลย ดี
ตัดแล้วขึ้นบน
ดี ตัดน้ำตัดตัด
เมาหวานกับเมาแล้วมัน
ตัดบอลตัดตัดตัดบอล ตัด
บอลเนี่ยล่างบน ตัดน้ำเยอะ
เฮ้ยเวลา ปึ๊บ นะครับตัดแล้ว
สองหมาจะมัดเดียวตัดล่างตัดบน ไหนบ้าง
ไม่ใช่ลื่นลื่นลื่น ร้องทำไมร้องร้อง3 บาทแล้วเร็ว เสียงดังจริงๆอ่ะ มือมือมือ มือบอลมือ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 ขวา มือขวา มือขวาเออ
นั่งไปหลบไป
ตัดตึ๊บ ตึ๊บเออ ตึ๊บจับไป ตึ๊บ เรียกอะไรบอลเร็วเร็วชุดเดียวดู แสงชกวันที่5ครับผมชกวันที่5ครับ ชกวันที่5ครับผมครับ ตัดไปบอลตัดไป นี่มือขวามือขวา
เราต้องมองว่าคู่ต่อสู้เราแต่ละคนด้วย
เข้ามุมเข้ามุมยังไงครับผม เหนื่อยนะครับ เหนื่อยนะครับ ถอดรองเท้าถอดรองเท้าอะไรเหรอ ถอดรองเท้า ถ้าเหยื่อรายต่อไปนะครับ เหยื่อรายต่อไป โอ้ย ครับก็ บรรยากาศภายในค่ายนะครับ เพชรสมานก็เตรียมตัวแล้วนะครับเตรียม
ถ้าเป็นเวทเดิม ถ้าเป็นเวทเดิมเราเริ่มขึ้นไป140อย่างเงี้ยพอถูไถไปได้
เริ่มแล้วนะครับ
เข้า120ตอนต่อยครั้งแรก 9เอ้ย38ครึ่ง ฝากโปรโมเตอร์ด้วยนะช่วยมองตัวนี้นะครับอย่าไปทำมวย ช่วยมองให้ผมมาก ครับช่วยมองเลยครับมวยตัวนี้ อนาคตครับ ทำดีๆอ่ะ ขาเร็วๆขา
ครับผมบ่ ฮะ เดี๋ยวไปริโอเราได้เล็ก เอา ริโอเอาเว้ย
ล่างบนเดี๋ยวมัดเดียว มัดเดียว
ริโอมาดีไว้ยกนี้ไว้ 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 ริโอมาดีนะครับยกนี้ครับ แม่งลงโคตรยากอ่ะ พี่สมานแม่งลงโคตรยาก
ถอยดิ แม่นกว่าด้วย
มือจะตก แม่นแล้วก็เร็วด้วย ล่างบนบนล่างล่างบนอย่ามาเดียว อย่ามาเดียวเอาดิเวลาหลุดเอาดิ อย่ามาเดียว มวยอย่ามาเดียว
แพ้คู่ซ้อม
ไปเอาไปชุด
เดี๋ยวไปได้เดี๋ยวไปได้ก็มาแต่ก็จะได้
ดึงหลบแล้วไม่ออกวุฒิ
ได้ช่วงก็
เนี่ยเฟสแทงมาเนี่ย
ไป
จะได้แห้งนะ
กี่คน
200กว่า
เดี๋ยวไปไปดิ
190โอ้แม่นอยู่ไหน
แมนแม่นแล้วก็คม มวยตัวนี้ผมบอกให้โปรโมเตอร์มองหน่อย
แทงต่อนะครับมวยตัวนี้แทงต่อนะครับ
มวยตัวนี้ผมบอกให้เลยว่า
ตีต่อนะครับแกตัวนี้ดูครับ
โปรโมเตอร์มองให้หน่อย ผมทุกหมัด
ตีต่อครับตีต่อครับมวยตัวนี้
คล้ายๆพวกตัวเล่พวกนี้ ล่างบนตีห้าหมัดไอ้บอลได้หมัดเดียว
ตีต่ออย่างเดียว
ไวแต่เรื่องมวยไทยอ่ะเราไม่รู้
เอาเร่งอยู่เร่งเร็ว
ลง
เร็วเร็วเร็ว
คมแล้วก็เร็ว
มาดีเลยช่วงนี้
เฮ้ยมาดีเว้ยริวเว้ย
แต่มันไม่ทำไม่ถึง ตัดล่างตัดบน
เอาขึ้นไว้แล้ว
ตัดล่างด้วย
ตั้งรอแล้วได้แสงจะเปิดแล้วตลาดเรา
ได้
เราละ
ได้
นี่เขาวัน ให้เขาพักก่อน
ยกต่อไปแสงมณีได้ไหมพ่อ
ที่เขาทนได้ไหมล่ะ
แสงมณีครับ
เดี๋ยววันเขา
เพชรสมานเลย
เฮ้ยมึงจะสั่งข้ามบอกมันถูกไว้
อาจารย์แดงไง
สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ เขายังบอกว่าโปรโมเตอร์มองไหนมวยตัวเนี้ยเจ้าจะทำสักคน สู้ไม่ได้คนละเรื่อง
ยกต่อไปแสงมณี ใช่
อ๋อพี่บางบอลเขาวันแรกต้องเข้าใจด้วยเพิ่งร่างกายเพิ่งมา บอลอีกยกนึงแล้วก็เพชรสมานยกก็
ปลาครับ
ครับ
ถ่ายพ่อ
ปลาครับ
ครับครับนี่ อาจารย์แดงนะครับอาจารย์แดงไม่ใช่อาจารย์ครับป๋าแดง
บอลอีกยกเดียวเพชรสมานอีกสองยกเอ้ยยกเดียว เพชรสมานอีกยกเดียว
เป็นยกสี่นะครับเป็นยกสี่
เวลาเอก โอ้มึงนี่เนาะ
ตัวเนี้ยพ่อมองมวยไม่ถูกมีมวยตัวเดียวนี่แหละ
ไปเรื่อยมันไปเรื่อยไปเรื่อย
บอลเบียดเบียดที่นี่ไป เอาไปเรื่อย ไปต้อยไอ้หลาย ไอ้เพิ่งมามือแรก มึงเวทมึงในวันไม่ได้สันครับ รักหาย วันไม่ได้สันก็รักหายแม่มันเรา
ไปเรื่อยมันขยโยไปขยโยไป มือขวามือขวามือขวา
เต็ม นั่นมันเปิด
เอก มึงสาธยายดิมึงเป็นคนสาธยายดิ
สาธยายยังไง
เข้าน้ำผู้ท้อง
ไก่ไม่คุมนักมวยเหรอ
จะเงื่องเนี่ย ผมสิเบิ่งเวลา
แต่ว่าวันนี้มามีเพชรบางบอนนะครับเพชรบางบอนสีทองหรือว่าเพชรบางบอนก่อนเขตยิมนะครับ ความแกร่งของนี้ แชร์มาตั้งแต่คืนที่ทุ่มครึ่งนะครับเราเจอกัน หน้าเพจมือหนึ่งเก้าแล้วก็ มวยนะครับไลฟ์สดนะครับ ติดต่อติดต่อสดจากไปครับที่จากความสุขทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวคืนนี้ไลฟ์สดเชียร์สี่นักชกไทยนะครับในรายการวันฉลองของ วีที่ไปไหน วีเมื่อวานนี้ซ้อมอยู่เพชรยินดีนะครับ วันนี้ไม่เห็นที่สอสมานการเล่นนะครับ รอบัว
เป็นไงบ้างลูกพี่เอ้ย ลบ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 จะลบ
บังกล้อง
บางกล้องบางกล้อง
ตักเชียร์วันนี้โอ้โหดูช็อตนี้เดินไล่ ต่อหัวใกล้ๆดูครับ โอเค เก่งครับ
เดี๋ยว
โอ้ยมีโปรแกรมชกแล้วนะครับกับชัยสกลปัญญานะครับที่
พี่อัดคลิปนิดนึง 5 4 3 2สวัสดีครับเพชรสมาน เป็นไงบ้างช่วงหลังนี่ไม่ชนะใครมากี่ไฟต์แล้ว
หกไฟต์
หกไฟต์แล้วก่อนหน้าเคยชนะติดต่อกันกี่ไฟต์
19
19ไฟต์แล้วก็แพ้พระจันทร์ฉายสะดุดยาวเลย
ยาว งงเลยเหมือนกัน
คือมันพลิกได้ทำไม่ได้หรือยังไง แล้วตอน
มันก็ เต็มที่ไฟ
ครับแล้วตอนนี้เนี่ยความมั่นใจเริ่มกลับมายัง
ก็ได้หยุดนานก็เริ่มจะหาย
ก็ได้พักผ่อนนะเนาะ ได้คุยกับเสี่ยสมานบ้างไหม
ก็มีคุยบ้าง พี่ก็บอกชนะ
คือยังไม่ต้องเยอะแต่ขอให้ ชกให้ดี แล้วเรื่องสไตล์การชกของเราอะเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเป็นที่ทรงถอย อาจจะล็อกอาวุธอย่างเดียวตอนนี้มีการปรับสไตล์อะไรบ้างไหม
ก็มีต้องเดินบ้าง เดินเพิ่มอาวุธเข้าไปเยอะกว่าเดิม
ครับ แล้ววันนี้เนี่ยได้ลงนวมเป็นมวย
แม่กันแล้วครับ
ใช่ครับมืออาชีพ
เป็นไงได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ก็ได้
ครับ
อาวุธเพิ่มขึ้นครับ
โอ้โหสัมภาษณ์อยู่ในข้างหลังนี่กำลังเมามันเลย เออ เราจะมีโอกาสปรับสไตล์เป็นมวยไฟเตอร์ไหม
ดูจังหวะด้วยครับ
ครับผม
ก็เป็นรองก็ต้องลุก
อ่ะบอกอะไรแฟนๆหน่อยน้องชาย
ก็ฝากติดตามนะครับผมก็ ห่างหายไปนาน
ครับ
ก็จะทำให้เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
ครับต้องเจอเอกวายุด้วย
ใช่ครับ
ที่ช่องอมรินทร์
มาเรียน
วันที่14
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็
หนักไหม
ไม่ประมาทพี่เขาครับ พี่เขาหนัก
ยังไม่เคยต่อยกัน
ต่อยกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
โอ้ใครชนะวันนั้น
ก็ผมชนะมาแล้วครั้งหนึ่ง
เคยชนะมารอบหนึ่งนะอ่ะก็ตามเชียร์ได้นะวันที่14จะเกิดหรือไม่ครับแพ้มา6ไฟต์ติดครับเพชรสมานสู้ๆครับน้อง
ครับผมครับ
ครับ
เฮ้ยมึงใส่ห้อง เมื่อกี้ได้ป่ะเป็นสมานยากครับป่ะ ขนม
เอาลูกพี่เอา วาง
แม่สวัสดีครับ
การนะ
ลุงโนนเสร็จสับไปที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ดีนะครับแสงมณีอยู่ดีนะครับเพชรสมานก็ไม่รู้ น้องทำไมตุ่มขึ้นแล้วเราอะ อ๋อตุ่มเสียว ก็ ไปก่อนนะครับผมไปก่อนครับผมครับ
น่าจะไปได้ตั้งนานแล้ว
ไปแล้วนะครับ
เรียนก็มีเพื่อนหัวหน้าค่ายคนเดียว